Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. พอกันพี่พอ ขอให้มีความสุขสบายนะพี่นะคิดว่าสิ่งใดสมปรารถนาโดยมีเงินมีทองร่ำรวยด้วยนะพี่เบงก็แบ่งกันบ้างเนาะบางทีอะ มีความสุขสบายคุณพี่
น้ำตาไหลเลย น้ำตาไหล
ซึ้งเหรอ
ฟังไม่รู้เรื่อง
นี่พูดจนเทียนจะถึงเค้กอยู่แล้ว เอาเป่าเลยนึกอธิษฐานนึกอยากได้อะไรก็เป่าเอานั้น
จากกางเกงไว้ได้ข้างหนึ่งเนี่ย
พี่ไม่ใช่พี่อย่าเพิ่งนะ ไม่ใช่พี่อย่าอธิษฐานแบบว่า ใครไม่ดีออกจากชีวิตนะพี่นะ
อืม
ถ้าพี่ลืมตามาเพื่อนพี่หายเลยนะพี่
ไม่ได้นี่แค่นี้ก็จะไม่เหลือใครแล้ว ใช่ขยันแซวซะด้วย
ขอบคุณมากครับ
โอเคโอเค Happy birthday to you.